ปัญหาที่ใครหลายท่านประสบอยู่ และผมเองก็ประสบปัญหานี้อยู่ คือแว่นตาที่เราใส่อยู่เป็นประจำเกิดมีรอยขูดข่วนที่เลนส์ของแว่นตาและเป็นฝ้าแบบนี้ครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะพาทุกท่านมาแก้ปัญหาและใช้ได้ต่อไปโดยที่เราไม่ต้องซื้อแว่นตาใหม่นะครับ สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะพาทุกท่านมาแก้ปัญหารอยขูดข่วนที่เลนส์ของแว่นตา และรอยฝ้าที่ทำให้เลนส์แว่นตาไม่ใสนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขง่ายๆ เลนส์แว่นตาจะใสปิ๊งเหมือนเดิม ถ้าเราประสบปัญหานะครับ แว่นตาที่เราใส่อยู่เป็นประจำหรือใช้เป็นประจำมีรอยขูดข่วนที่เลนส์ของแว่นตานะครับ หรือคราบฝ้าติดที่เลนส์ของแว่นตา ไม่ว่าจะเป็นแว่นตาที่เลนส์เป็นกระจกหรือจะเป็นพลาสติกนะครับ ใช้ได้หมดเลยครับ โดยการนำแว่นตานะครับ ไปจุ่มในน้ำกันก่อน เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำขึ้นมาแบบนี้ และเรามาใช้ตัวช่วยนะครับ คือตัวนี้ครับ ยาสีฟันทุกยี่ห้อนะครับ ใช้ได้หมด บีบยาสีฟันนะครับ ลงไปนิดหน่อย โอ้เยอะไปแล้วนะครับนะแต่ไม่เป็นไรครับ เรานำมาใส่อีกข้างหนึ่ง แล้วเราทำการนะครับ ถูเบาๆนะครับนะเกลี่ยนะครับ ยาสีฟันนะครับ ให้รอบเลนส์แว่นตาแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ใช้นิ้วของเรานะครับ ถูไปเพียงเบาๆ เลนส์แว่นตาที่มีคราบเหลืองๆก็ออกเหมือนกันนะครับ นี่ครับถู รอยขูดข่วนจะหายไปเลยนะครับ แล้วก็คราบฝ้าต่างๆก็หายไปด้วยนะครับ ถ้าเป็นคราบเหลืองๆนะครับ ที่เลนส์แว่นตาทั้งนอกทั้งในก็หายไปด้วยนะครับ จะเป็นคล้ายๆนะครับนะการทำความสะอาด ไฟหน้านะครับของรถยนต์เหมือนกันนะครับ วิธีนี้นะครับเนี่ย คล้ายๆกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมานะครับ มาถูด้านในด้วยนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ด้านนอกและด้านในนะครับ ถ้าน้อยเกินไปเราก็ใช้ยาสีฟันนะครับ บีบเข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ถูนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับ ไม่ต้องกดแรงนะครับเราวนไปเพียงเบาๆนะครับ นี่ครับทำคล้ายๆกับกระจกของไฟหน้านะครับ หรือว่าไฟเลี้ยวนะครับของรถยนต์นะครับเนี่ยใช้วิธีเดียวกันนะครับ คือการใช้ยาสีฟันนั่นเองนะครับ แล้วเราก็นำไปล้างในน้ำเปล่ากันเลยครับ ถูเบาๆนะครับ วิธีนี้นะครับนะเลนส์แว่นตาของเราใสปิ๊งนะครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ด้วยครับ นี่ครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับนะทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเลยครับ วิธีนี้นะครับนะกำจัดรอยขูดข่วนนะครับ ที่เลนส์แว่นตานะครับคราบเหงื่อไคลนะครับ ที่มาเกาะทำให้เลนส์แว่นตาขุ่นมัวนะครับ ใช้ได้ผลดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้าสะอาดๆเช็ดนะครับ เช็ดให้หมดเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองใส่ดูเลยครับนะใสปิ๊งนะครับ สบายๆตาของเราก็มองเห็นชัดขึ้นนะครับ